นี่เป็นงานสังคายนา อัฐิรวมญาตินะครับ ของครอบครัวรวบรัดนะครับ ก็งานนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เราจะไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่นะ นี่ก็มาถ่ายให้ดูบรรยากาศ งาน ได้จัดขึ้นที่วัดบางพระ วรมหาวิหารนะครับ เป็นการทำบุญใหญ่นะครับ เหมือนงานชาปนกิจ อีกครั้งหนึ่ง ที่ญาติพี่น้องมีความพร้อมนะครับ ใครมีอะไรก็เอามาร่วมกัน ทำบุญให้ญาตินะครับ จะมี กระทะหม้อถังน้ำ ติกกาแฟ สมมุติและอุปทานว่านำไปใช้ในชีวิตในภพภูมิหน้านะครับ ได้โดย ไม่ขัดสนนะครับ
สีเลนะสุขติยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต
ในลำดับต่อไปนี้ อาตมาภาพ ได้รับหน้าที่เป็นพระอานนท์พุทธอนุชา จะได้ดำเนินสำเนาเคล้าพระธรรมเทศนา ปฐมสังกิติกถา เป็นใจความว่า ให้พระเดชพระคุณ ได้ตรวจ ทาน ถาม ชื่อของท่าน ชื่อว่าพระนามว่าพระครูวิโรจน์วีระวงศ์ จะได้ มีการ ตรวจถามสอบถามนั่นเอง ให้ถูกต้องตามวิสัชนาในพระ วินัยปิฎก และ อาตมานี้ สยเมวาหังอัตตานัง สัมมนามิ ส่วนอาตมาภาพ จะขอรับเป็นภาระสมมุติตน เป็นองค์แห่งเป็นพระอานนท์พุทธา อนุชาผู้มีหน้าที่วิสัชนาพระสูตรและพระธรรม ตัสมาสาธโว เพราะฉะนั้น จึงขอให้ท่านสาธุชนผู้มีใจฝักใฝ่ในธรรม ทั้งหลายจงตั้งตัวให้ตรงดำรงสติให้มั่น คอยกำหนดสาระและสดับ ฟังซึ่งพระธรรมเทศนาในปฐมมหาสังคีติกถานี้ เป็นเชิงอุปชาวิสัชนาแจงในทำนองสามธรรมาสน์สืบต่อไป ก็มีณกาลบัดนี้
และบัดนี้ อาตมาภาพทั้งสามรูป จะได้ประคับประคองฉลองศรัทธา ในการแสดงปฐมสังคีติกถา ซึ่งวันนี้ท่านเจ้าภาพคือคุณโยมพยงรวบรัตน์ แล้วก็บรรดาลูกหลาน ได้มีศรัทธาประสาทะ ที่จะ จัดงานสังคายนา เพื่ออุทิศ กัลปนาผล ที่เราเรียกกันว่าทักษิณานุปทานนี้ไปให้แก่ญาติทั้งหลาย ซึ่งโยมเขียนชื่อมาให้มีใครบ้าง นายเผานางขับรวบรัตน์ถูกต้องเนาะ นายสมพงษ์การสังคายนาหรือว่าปฐมสังคีติกถานั้น เริ่มตั้งแต่สมัย ที่พระพุทธกาลพระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธ์ ปรินิพพาน เสร็จแล้วพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย เคยทำบาปมาก ด้วยการฆ่าพ่อของตัวเองและทำแม่ตัวเองให้ตาย ครั้นเมื่อพระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ยพระมหากัสสปนั้น ก็ไปทูลขอความอนุเคราะห์ ว่าขอให้อนุเคราะห์แก่พระสงฆ์ในการจัดงานสังคายนา และก็เลย อยากจะ ให้บาปนั้นเบาบางลง ก็เลย รับคำของพระมหากัสสปและคือเป็นเจ้าภาพในการจัดการสังคายนาในครั้งนั้น และดังนั้นเราจึงถือว่าการจัดงานสังคายนานั้น น่ามีบุญมากประการที่หนึ่งและเป็นการทดแทนพระคุณ ของบรรดาบรรพบุรุษคือปู่ย่าตายาย นะเป็นการอุทิศกัลปนาผลที่เรียกว่าทักษิณานุปทานนี้ให้แก่ญาติทั้งหลายของเรา นะซึ่งบางทีก็จำชื่อได้บ้าง นะจำ ชื่อไม่ได้บ้าง แต่ว่าเราก็บอกว่านั่นคือญาติของเรา และนอกจาก การจัดการสังคายนานั้นและจะมีบุญมีกุศลสามารถที่จะไปอุทิศกัลปนาผลได้กับญาติของเราได้และยังมีอีกประการหนึ่งก็คือการจัดงานสังคายนานี้เป็นการยาก เหตุที่ว่ายากเพราะอะไร เพราะว่าจะต้องมีการเตรียมตัวกันนาน จะต้องใช้ปัจจัยคือใช้ทุนเยอะจะต้องทุ่มทั้งแรงกายทุ่มทั้งแรงใจ ทุ่มทั้งแรงทรัพย์และเพื่อให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงนะให้สมกับบุญที่ได้มา และมีคำพระคาถาจารย์กล่าวไว้ว่า อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยจะมิคอยตักต้องสนองผล เหมือนตุ่มใหญ่วางหงายกลางสายชน ย่อมเอ่อล้นด้วยอุทกที่ตกมา สาธุชนสั่งสมพรมบุญบ่อย ทีละน้อยแนบไว้มิไหลหน บุญนั้นย่อมเต็มพันด้วยมั่นคง กุศลส่งสู่สวรรค์นิพพานเอง เพราะฉะนั้นการจัดงานสังคายนานี้ก็เช่นกันไม่ใช่ว่าการจัดทีเดียวแล้วจะได้บุญเยอะทีเดียว และเป็นการสะสมบุญ คือการให้ทานบ้าง ในการ รักษาศีลบ้างการบำเพ็ญ ภาวนาบ้าง และซึ่งหลักของบุญกิริยาวัตถุในพระพุทธศาสนานั้น ในพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้10 อย่างด้วยกัน คือ 1. การให้ทาน 2. การรักษาศีล 3. การบำเพ็ญภาวนา 4. การขวนขวายในบุญคือการจะตักเตือน 5. คือการชักชวนแก่ผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆมิตรสหายก็ดีนี่คือการชักชวนเป็นประการที่ 5 ประการที่ 6 คือปัตติทานามัย คืออุทิศส่วนกุศล อนุโมทนามัย คือรับอนุโมทนาบุญที่มีผู้มาร่วมงานด้วย 8. ธรรมเทศนามัยคือการแสดงธรรม 9. ธรรมสวนามัยคือการฟัง 10 คือพิธีกรรม และบุญในพระพุทธศาสนานี้มีอยู่10 อย่างไม่มากหรือว่าไม่น้อยไปกว่านี้ เราลองพิจารณาดูว่าเราจัดงานบุญหรือว่าจัดงานกุศล เราทำอะไร ในการสร้างบุญมากกว่า10 อย่างนี้ ไม่มี และบุญมีแต่เพียงเท่านี้ ให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาชักชวนขวนขวาย อย่างนี้ เป็นต้น นี่คือบุญ ที่เราทำ ที่เราสร้าง แต่ทีนี้มาดูต่อไปว่า งานที่เราทำในวันนี้ เราต้องการจะเตรียมบุญหรือ เพราะบุญนั้นพระพุทธองค์บอกว่าปุญญังโจโรหิภูวรัง บุญกุศลที่สร้างทางธรรม โจรไม่นำหนีเราออกไปเสีย เมื่อหลักเกณฑ์บุญนี้ไม่มีเบี้ยไม่เสื่อมเสียเหมือนทรัพย์ทรัพย์อัน สรุปใจความก็คือบุญนั้นไม่สามารถแบ่งได้ โจรผู้ร้ายไม่สามารถแย่งชิงออกไปได้ ลูกหลานก็ไม่สามารถแบ่งส่วนบุญออกไปได้ บุญนั้นใครทำใครได้ ไม่ทำ ก็ไม่ได้ และนี่คือส่วนของบุญโยมอาจจะสงสัยว่าในเมื่อวันนี้ฉันตั้งใจทำให้กับญาติของฉัน แต่เมื่อทำบุญแล้วญาติของฉันไม่ได้ฉันจะทำทำไม ต่อไป และสิ่งที่เราสามารถที่จะอุทิศได้ หรือแบ่งได้ ก็คือส่วนของกุศล ดังนั้นเราจึงจะเห็นว่า ในงานต่างๆนะที่เรากล่าวถึงเช่นงานทำบุญบ้าน เราเรียกว่าอะไรทำบุญบ้าน งานแต่งงาน เราก็เรียกว่างานแต่งงานแต่ทำบุญแต่งงาน ทำบุญโกนจุกทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญโกนผมไฟ
ยังกำลัง
นะเพราะอะไรชื่องานบอกเราอยู่แล้วว่าเราต้องการจะเอียงบุญ ให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาตั้งใจทำไม่ตั้งใจทำมีศรัทธาไม่มีศรัทธา ทำแล้วเป็นบุญ ได้บุญแต่ถามว่าได้กุศลหรือยัง ยัง และกุศลนั้นจะต้องทำอย่างไรจึงจะได้กุศลก็ทำเหมือนบุญทุกประการให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาแต่ต่างกันแต่เพียงว่าการที่จะได้มาซึ่งกุศล จะต้องมีความตั้งใจ จะต้องมีความศรัทธาให้ทาน ก็ต้องด้วยความศรัทธาหรือด้วยความตั้งใจ จะรักษาศีลสมาทานศีลหรือว่าบำเพ็ญภาวนาต้องเกิดจากความศรัทธาเกิดจากความตั้งใจ และจึงจะได้ ผลของกุศล และเหมือนอย่างชื่องานเวลาในงานศพเราเรียกว่าอะไรงานบำเพ็ญกุศลศพสวดพระอภิธรรมในนั่นในนี่นายนั่นในนี่ นะเขาไม่บอกว่างานบำเพ็ญบุญสวดพระอภิธรรม ใครเคยได้ยินงานบำเพ็ญบุญสวดพระอภิธรรมไหม ไม่มี นะมีแต่งานบำเพ็ญกุศล นะสวดพระอภิธรรมเพราะ ฉะนั้นในชื่องานจึงบอกเราอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือ กุศล ที่จะสามารถแผ่อุทิศกัลปนาผลไปให้กับญาติของเราได้ นะซึ่งแตกต่างจากงานบุญดังที่กล่าวมาแล้วทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่แต่งงานเขาบอกว่าทำบุญบ้านทำบุญแต่งงานสิ่งที่เราต้องการคืออะไรคือบุญ ในชื่องาน บอกเราอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรบุญนั้น และเราได้ เฉพาะตัวบุญนั้นจะติดตามตัวเราไปทุกๆภพทุกๆชาติในทุกๆที่แต่ไม่สามารถ ที่จะแบ่งปันให้ใครได้นอกจากผลของกุศลเท่านั้น นี่ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือวันนี้ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือผลของกุศลคือต้องมีความตั้งใจแล้ว แต่เราต้องอย่าลืมว่าการที่เราสามารถจะแบ่งปัน สิ่งอื่นหรือว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้กับคนอื่นให้กับผู้อื่นได้ เราต้องมีสิ่งนั้นซะก่อน นะยกตัวอย่างเช่นว่า เราอยากจะให้ปัจจัยหรือว่าอยากจะให้เงินทองกับคนอื่น เป็นยังไง เราต้องมีเงินทองก่อนใช่ไหม เราถึงจะแบ่งให้คนอื่นได้ เราอยากจะแบ่งข้าวปลาอาหารแบ่งเสื้อผ้าให้กับคนอื่นเราก็ต้องมีเสื้อผ้า มีข้าวปลาอาหาร เป็นของตัวเองเราถึงจะ แบ่งปัน ไปให้กับ ผู้อื่นได้ บุญหรือว่ากุศลนี้ก็เช่นกัน การที่เราจะสามารถแผ่อุทิศกัลปนาผลไปให้กับญาติของเราผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้ เราจะต้องมีกุศล มีบุญอยู่กับตัวซะก่อน แล้วเพราะฉะนั้นเราจึงจะเห็นว่า ก่อนที่เรา จะ สร้างบุญสร้างกุศลในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั้น เจ้าพิธีหรือว่าศาสนาพิธีกร นะก็จะนำ เรา ไหว้พระ อาราธนาศีล และนี่คือส่วนหนึ่ง
อาตมภาพ ได้รับสมมุติตน ตั้งคำถามจากสำนักท่านเจ้าพระคุณพระสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส ซึ่งมีนามปรากฏว่าพระประเด่นชัยโชติปาโร หรือหลวงพี่โด สมมุติให้อาตมา รับหน้าที่ในการเป็นพระอุบาลีเถราจารย์ มีหน้าที่จะวิสัชนา ในพระธรรมวินัยปิฎก ในการยอยกประถมสังคายนา จะได้ดำเนินกระแสพระบาลีตามที่ปรากฏเบื้องต้น ข้าพเจ้าจะได้วิสัชนาพระวินัยปิฎก อันที่พระมหากัสสปะ ว่าผู้พระแก่นั่งอยู่ธรรมะกลาง นะอารัมภบทนานไปหน่อย โยมบางคนก็นั่งหลับแล้ว นะแต่ได้วิสัชนาปุจฉาไต่ถาม ถ้าแม้อาตมะหรือข้าพเจ้าวิสัชนาคาดเคลื่อนไม่เหมือนดังพุทธองค์ ทรงตรัสไว้แล้วไซ ก็ขอให้พระภิกษุทั้งหลาย จงให้อาสัญญาณกระแอมไพ ให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อจะได้สติคืนมา ในการวิสัชนาใหม่ นะขอ อาราธนาพระสังฆวุฒาจารย์ พระมหากัสสปะ นะ ผู้จะได้ปุจฉาไตรถามในพระวินัยปิฎก นะต่อไป นะขอเรียนเชิญครับ
พระอุบาลีเจ้าค่ะ
ว่าไงเอ่ย
หากว่าไม่มีความขัดข้องประการใดแล้วนะก็จะได้ พุทธาในส่วนของพระวินัยนะท่านมีความพร้อมในการวิสัชนาหรือยังเจ้าค่ะ
พร้อมแล้วครับพร้อมตั้งแต่บ่าย 3 โมงแล้ว
แต่ทีนี้เรามาทำความตกลงกันก่อนว่าวันนี้นะเราจะแสดงธรรมกันนานแค่ไหน
แล้วแต่พระเดชพระคุณจะเห็นการสมควร้
โอ ย ถ้าแล้วแต่ผมนะแต่ก็บอกว่าถ้าโยมถวายเยอะก็เทศเยอะโยมถวายน้อยก็เทศน้อย
มันไม่เกี่ยวกับตรงนั้นนะพระเดชพระคุณ
อ้าวต้องเกี่ยว ไม่ได้โลภนะ
เอาไม่ได้โลภใช่ไหม
ใช่ไอ้ที่ถวายน้อยหมายความว่าวันนี้ถ้าโยมถวายเวลามากเราก็เทศได้มากนะซึ่งโยมบอ้กว่าวันนี้นะสามารถไปได้ถึง6
โอ
โมงเย็นเลยนะถ้าโยมถวายเวลามากเราก็เทศมากนะแต่เมื่องานที่แล้วนะโยมถวายบ่ายโมง3 โมงเอาแล้วจบแค่นั้นนะโยมถวายน้อยเราก็เลยเทศได้น้อย
ครับ
นะอย่าคิดว่าแหมจะต้องถวายปัจจัยมากถึงจะเทศมากถวายปัจจัยน้อยถึงจะเทศน้อย
โอ้ ครับผม
นะ เราหมายความว่าถ้าถวายเวลามากเราก็เทศมากถวายเวลาน้อยเราก็เทศได้น้อยซึ่งเวลาเทศได้น้อยเนี่ยไม่สบายใจอยากจะเทศเยอะๆนะเรามาบอกพอยังอยากจะให้หลับในศาลาก็ยังหลับไม่หมดนะ
นั้น วันนี้เอาพอสมควร นะเอาสัก 4:30นะ
เอาได้
นะ
นะ
4:30
เรามาเริ่มกันในเรื่องของพระวินัย
ครับ
และซึ่งถือว่าเป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนาแต่เมื่อกี้บอกอยู่แล้วว่านะมีอยู่5คัมภีร์ด้วยกัน
ครับผม
นะคืออาทิกัมมิกาปาจิตติยะมหาวชิรวัตรและปริวารมี 21,000 พระธรรมขันธ์แต่ทีนี้ไอ้5คัมภีร์เนี่ยมันก็มาก 21,000 พระธรรมขันธ์ก็มากอยากจะให้เป็น2เนี่ยได้ไหม
ได้ครับ
ถ้ามีอะไรบ้าง
ถ้าว่าโดยย่อพระวินัยย่อเป็นสองก็คือ 1อาคารยวินัย สอง อนาคารยวินัย
อาคารยวินัยกับไออนาคารยวินัยเนี่ยมันเป็นยังไง
อาคารยวินัยนั่นก็คือ วินัยสำหรับผู้ครองเรือนหรือปุถุชนชาวบ้านทั่วไป นะส่วนอนาคารยวินัย ผู้มิครองเรือน
อ๋อ ถ้าจะแบ่งนี้เป็นสองอย่างคือในประการที่หนึ่งสำหรับผู้ที่ครองเรือน
ครับ
นะคือผู้ที่ไม่ได้บวชนั่นเอง
ใช่
นะเช่นโยมทั้งหลายเนี่ยนะยังไม่ได้บวชถือว่านะอยู่ในส่วนของอาคารยวินัยแล้วก็ส่วนอนาคารยวินัย
ส่วนอนาคารยวินัยนะแต่ว่าก็แตกไปอีก นะ ญาติโยมสาธุชนนะวินัยของญาติโยมก็แตกไปอีกมีหนึ่งเบญจศีล ศีลห้า
แล้วเกี่ยวอะไรกับศีลเมื่อกี้ยังพูดเรื่องวินัยอยู่เลย
<laughs> ศีลก็คือวินัย
อ้าวศีลกับวินัยก็เหมือนกันได้ไงวินัยก็เขียนวอแหวนสระอีนอหนูไม่กาดยอยักษ์ศีลก็สอสลาสระอีลอลิงมันจะเหมือนกันได้ยังไงเอาอธิบายให้เข้าใจ
เอาศีลนะศีลหลักเอาแปลว่าคำว่าศีลก่อน ศีลแปลว่าปกติ ส่วนวินัยแปลว่าข้อประพฤติยึดถือ ในการปฏิบัติ
วินัยนี่ข้อยึดถือปฏิบัติ
ครับ
ศีลนี่แปลว่า
ปกติ มีศีล ปกติของมนุษย์ต้องมีศีล
ปกติของมนุษย์ต้องมีศีลมีศีลห้าด้วย
ศีลห้า
ว่าอย่างนั้นต้อง
ศีลแปดแล้วก็ศีล10
ถ้าศีลแปดถ้าศีลห้าปกติแล้วศีลแปดจะปกติได้ยังไงไม่ผิดปกติเลย
ไม่ผิดปกติครับอันนั้นวิเศษกว่าอีก
อ๋อ
วิเศษกว่าอีก วิเศษขึ้นไปเรื่อยๆนะ วันนี้เราจะเล่าถึง
อย่างพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะหมายความว่าถ้าเราสมาทานศีลห้าข้อขาดหนึ่งเหลือสี่ขาดสองเหลือสามขาดสามเหลือสองแต่ว่าถ้าเราอาราธนาว่ามะยังพันเตติสรเนนะสหะขาดข้อใดข้อหนึ่งอีกสี่ข้อก็ตามไปด้วยเป็นที่เรียบร้อยคือหมดทั้งห้าข้อเลย
หมดทุกข้อ ครับ
นะนี่คือความแตกต่างเนาะ
แต่ศีล
นะ
ศีลจะว่าเพิ่มอีกหน่อย นะ ศีลนั้นแปลได้หลายอย่าง ศีลแปลว่าเจตนาก็ได้ นะเจตนา มีความตั้งใจ ที่จะงดเว้นจากกายทุจริต
อ๋อไอการงดเว้นเนี่ย มันงดเว้นได้กี่อย่าง
สามอย่าง
มีอะไรบ้าง
หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์
อ๋อไม่ฆ่าสัตว์
สองไม่ประพฤติผิดในกาม และวจีทุจริตสี่ นะ มันมีอยู่สามอย่างนะ รับด้วยประการฉนี้
สา ธุ
โอทะโล อุปลาปฏิสักขิกาตปรมาเท นาตินาเกวังวะ เท ปาชา นาติ หังขันติโอทะโล อุปลาปฏิสักขิกาตปรมาเทนะเตนะวะต
สัมมา สัมพุทเทนะปัทมังปราชิกังกาตปัญญาตันติเว สริยังปัญญาตันติกังอาราปาติตุทินังสรังตะ
อันนี้ก็จะทำการ เชิญ รายชื่อผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ไป วน รอบ เหมือนเมรุจำลองครับ ทำการ วนซ้ายรอบ เชิงตะกอนจำลองนะครับ เพื่อ ปลงอนิจจังแล้วก็เดี๋ยวจะ มี ทอดผ้าบังสุกุลอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นพิธีทอดผ้า บังสุกุลอีกครั้งนะครับ
ประเสริฐวิวัฒนชาตินะครับท่านประธานชุมชนกุศล และคุณภูมิรักบัณฑิตนะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางพระซึ่ง
หล่อเลยหล่อเลย ไปดิไปดิเจ๊ไปดิ หล่อหล่อหล่อ
รถ1 2 3 4